เค โอ๊ย เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้หน่อไม้เนาะ ขายยังเนาะ
สบายดีแม่
สบายดีขายยังนี่
ขายสบายลูก
โอ้ สบายดี หน่อไม้ยังแม่
ไม่บง
โอ้สบายดีล่ะ
สบายดีล่ะ
สบายดีด้วยฮะ สบายดีด้วยฮะ
สบายดีดูลูก
อ๋อสบายดีด้วย
เอาป้า
โอ้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ยังบ่ทันได้ไป
บ่ได้เข้าบ่ใช่ของเจ้าขายหยังล่ะ
ใครเครียดอันเด้
ขายเครียดนี่
เครียด
อันเท่าไรคู่เท่าไรนี่
15ลูกกันอยากเว้าดูลูก
บ่ละ
ว่า
จะขายคู่เท่าไร ฮะ
บอกเพิ่นดูลูก15,000
15,000
15,000โอ
โด้ย
ไผไปหานี่
<laughs> อ้ายไปหา <laughs> เอ๊ะกันจอได้นั่งอัดไอ้เกเจาะได้ตะกี้อะกู
<laughs> เป็นแต่เพลงเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้นี่เท่าไรนี่น่ะ
10,000ลูกเอ้ยบ่ห้ลายดอก
โอ 10,000 บ่
โดย
หน่อไม้หยังอันนี้
น้ำไม้ไผ่น้ำไม้ไผ่ป่า
โอ้
แม่เฒ่าหันพายานางใส่น้ำไม้
โด ย อ๋อ เขียดนี่คู่15เนาะพี่น้องเนาะ
โดย 15,000ลูกเอ้ย
โดย พี่น้องเอ้ย
จะอุ้มไปในเราจะพูด
นะฮะนางซอ
กู
<laughs> อันนี้หน่อไม้หยังใช่มีตู้นี่
ไผ่ปลา
อันนี้น้ำไม้เลี้ยงน้อง
อันนี้ไผ่ปลา
เพิ่นว่า
อ๋
ลูกเอ้ย
ไปปาน
อ โด
อัดนึงดอกละได้แฮ
ย
อัดนั่นได้
<laughs> อันนั้นหลานสาวติ
แม่
โอ
หลานชาวไม่เท่านี่แหละ
้ โดย
อยากอายบอก
เป็นขี้อายเนาะ โดย
บ่เป็นเว้ากันเว้าน้ำหมอน้ำแม่หันได้
มักแตงมักเต้าบ่มีเลยบ่เดี๋ยวนี้คือ
เขาขายเบิดแล้วลูกเอ้ยขายเบิดแล้ว
บ่เห็น โอ้
เขาผู้มีแล้วแต่ข่อยบ่มีลูกเอ้ยไปซ้ำปู
อ๋อ โดยเพราะว่าต้องได้ปลูกเอามันใหม่อีกเนาะ
ปลูกแล้วบ่ปลูกเฮ็ดได้สิได้
โดย อันนี้หน่อไม้หยังแม่
ไม้บง
ฮะ
ไม้บง
บง
บงใหญ่บง
คือ บงใหญ่บ่ อัน
แนวใหญ่ลูก
หน่อไม้บงบอกบงหน่อไม้บงหวานนะแม่นบ่
แนวใหญ่ โดย
บ่ได้หวานอันนี้หั่นแนวใหญ่ซื่อ
แนวใหญ่บ่ได้ว่า
บ่ได้หวานบ่
บ่
จะปลูกเอาบ่หรือไปหาเอาบ่
ปลูกอันนอมันใหญ่แล้วก็ออกลูกเอ้ย
โอ้
ทำไมบงไหหาในป่าหันน้อยได้อยู่ของน้อย
โดย บ่ค่อยมีของขายเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่มี
ไข่หยังซะนี่
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดถุงเท่าไหร่อันนี้เนาะ
10,000
10,000อันนี้สองหน่วย5,000เป็ดเลี้ยงเอาเองบ่
โดย
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ยมากับบ่าวยาวนี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง
กินบ่ไข่เป็ดนี่บ่าวยาว
ไข่เป็ดมาได้ไสล่ะ
อื
มาเลี้ยงเองนี่แหละ
ม
โอ
ลูกเอ้ยมาขาย
้ หน่อไม้มาไสนี่แม่
มาแต่เฮือน
โอ้โดย
อืม นี่เนาะ
อันนี้แม่ปลูกเอาเองบ่นี่
หานี่เด้นั่นนาในเดินเอง
ไปหาหน่อไม้ไผ่ป่านี่ค่ะ
ไม่
ลูกเจ้าบ่นี่
ไผ่ป่าบ่
ร้านนี่ร้าน
หลาน
อ
พอดี
แม่
ืม
ลูกชายหัน
แม่เพิ่นไปไสน่ะ
อันเด้แม่แหละเดี๋ยว
มาไปหาหน่อ
โอ
หาใหม่
ไม้แหละแม่ค่ะ
้แม่เพิ่นก็ไปหาหน่อไม้มาขายนี่บ่
อืม
โดยหันไป
บ่แม่นปลูกบ่แม่นี่
ปลูกอันเด้ทำไมไฟป่าเฮาหันปลูกแล้วอยู่ในเดินนาหันแล้วก็หา
อื ม
<laughs> ปลูกแล้วก็หา แม่นคำเราแล้วมันหก
เออ
ปลูกแล้วก็มันออกแล้วก็ไปซับเอาก็ซับหาแล้วเนาะ
เออเอา แม่นความเจ้านั่นแหละบ่เถียงเจ้าดอกแม่เอ้ย
เออ
ปลูกไว้แล้วก็ไปหาเอาเนาะ
ไปซับเอา
เอ อ
ตื่นมาเลยก็ได้
โดย ขายคู่มือบ่แม่
<laughs>
ไม่ได้คู่มือสมมติแล้วลูก
ได้คู่มือแล้วบ่มีของขายลูกเอ
มือออก ได้เนื้อ้คายก็
ยพอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัว
อืม มีหยังซะนี่
โดย
นอค่ะ
ค่ะ
เอาไปเฮ็ดหยังกะโรกกะเรียแท้นี่
เอามาขายเขาใช้เห็ดน้ำกระ
เอามาขาย
เออ
บุนเห็ดอะไร
บ่อ๋อเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น โอ
ใช้ยังก้ระใช้แล้วเนาะ
เท่าไรอันนี้ส่งเท่าไรอันนี้
5,000
5,000นี่ ตั้งพอกินแต่หัวค่านี่นี่เนาะ
อ๋อ พอกิน อันทุงจะได้สาวหน่อไม้นี่
10,000
10,000โอ้
10,000
2 ถุง
พอกินอยู่เนาะ
อื
15 2 ถุง15 ก็
ม
หน่อไม้พอกิน
ขาย
สองถุง15อีกโอ้
แม่
โอ้หลุดอีกบาทนี้บ่ได้ต่อซ้ำพี่น้องเอ้ย
ก็คักแล้วซั่น
เออหลุดอีกแล้ว <laughs> ขับหลุดยังไม่ได้ขายลูกเอ้
เอ้าเบิ่ง บ่ยาว
ย
จับกล้องให้นี่ สินี้บ่เตียงสนใจนี่นะนี่
ซื้อซอยเด้อลูกเด้อ
มันคือขาวๆนี่เนาะพี่น้องเอ้ยนี่
ข้าวตอนนั้น 10,000ข้าวพากตอนนั้นนี่
หน่อไม้บง อืม
ส่วนมากทำไมหนังขาวนี่ขึ้นมาจากดินทรายเด้นี่
สองอันในช่องแม่นี่ 15 ขาย
อื ม
ตอนนั้นหันล้านนี่ลูกล้าน
อันนี้เลี้ยงน้องอันนี้เนาะ
โดย
โอ
เลี้ยงน้องมันเลี้ย้งอ้าย
ไผ
เลี้ยงน้อง
ฮะ มันให้มันมาเลี้ยงเฮานี่แหละเนาะเออ
เออ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ลูกชื่อชอยแล้วก็เลี้ยงเนาะลูกมาแล้วเอาเมื่อต้ม
เออเลี้ยงเฮานี่แหละ จักสิเลี้ยงจักสิฆ่าแล้ว
จักแล้วเลี้ยงแล้วเนาะ
เพราะว่าเฮาเป็นกระเพาะนะ กินบ่ได้ดอกกระเพาะขึ้นยามนั้นกินหน่อไม้นี่หักยากสุดแต่ยากเนาะพี่น้องเนาะ
ยากเมื่อต้มเอ้าลูกเอ้ยบ่จะแกงก็ได้
ถุงละ10,000
โดย
เขียดนี่ของไผเนาะ
ของอีนางน้อยนี่แล้ว
ของแม่นี่แหละ
ไอ้คนแดง
ไผหมอน้อยนั่งขายอยู่กี่นี่ฮะ
นี่แหละ
ขายบ่เดี๋ยวบ่าวสิซื้อนี่มาพี่ซะ
ขาย บ่จะอายดูลูก
มาพี่
ขายพอใช้อ้ายแล้วลูก
ขาย15,000ซอยแน่
เอาบ่เดี๋ยวบ่าวสิซื้อซอยเอาบ่เงิน
เอา
ฮะ
เอาว่าแล้วลูก
ปนบ่นะแม่เป็นได้กันนะบ่าวได้ก็เป็นว่านะ
<laughs> เอา เอาพอได้ซื้อกระแลมว่าในนี้มึงค่ะ
เจ้าน้อยน่ะจะกินบ่ล่ะ
เอาก็เว้าเก่งๆนะกว่า เว้าเก่งๆคือน้องสายไหมนี่
นี่เนาะน้องชายใหม่เพิ่นเที่ยวเรื่อยบ้านใดก็เที่ยวเนาะเมืองใดก็เที่ยวก็เป็นแล้ว
แม่นแหละ
ลูกหลานเนี่ยอยู่ในเฮือนใน
คู่เท่าไรเนาะนี่เนาะ
คู่15
โอ้ตัวตายก็มีพี่น้องเอ้ย
เละแล้วก่อนตาย
เออตายเย็นนะตายเลยค่ะแค่ละแบบ
ไปแล้วเหรอเออ
เอาแค่
สองคู่25ไปลูกลูกให้
ฮะ
25 สองคู่
พูดอีกแล้ว
25รุดแหละท่านได้ต่อเฮาท่านได้
ลูก
ถึงไป
เออ
ต่อก็รุด
ต่อ
บ่ได้ต่อก็
ลุก
ไว้แท้
รุดแล้วลูกเอ้
แล้วนุอย่าขายเลย
โอ
ยพอได้ขายนี่แล้ว
จะไม่ได้ขายเลย
คำบ่ขายก็บ่มีไปได้แป้งนัวพอได้ซื้อไปได้แป้งนัวลูก
้
ลุดให้เลยชาวหาเอานะลูกเอานะชื่อชาวแม่นะ
ยังบ่ได้อันต่อแล้ว
นี่บักหลายๆได้นี่บ่ได้ต่อ
โดย ท่านได้ต่อนี่ท่านได้เบิดนะแม่ติดคู่หั่นน่ะ
แล้วก็โอ้
เออ
หักขาแล้วนี่เนาะ
หักแล้วนี่
ไม่ได้หักแล้ว
อ๋อสิใช้ธงให้ได้บัดนี้นะ
เพราะว่าเฮาสิซื้อไปปล่อยเรื่องของเรื่องนะ
ปล่อยก็สิเป็นหยัง
เอามันนั่งกันต่อ
บ่ตายดอกเนาะ
ก็มันสิตาย
แล้วก็
ใช่โอเค
โดย
จะว่าก็ไข่แล้วลูกเบิ่งก็มีแต่แม่ไข่ได้นี่ฮะ
กกไม้ก้อนตัวรวม เจาะกออีอะไรลวก
เอาใส่ถุงแม่ใส่ถุงซะ
แล้วก็เอ็กคอเอ็นจัง
เพราะเฮาสิซื้อไปปล่อยหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เออชื่อชายในลูกเอ้ย
ตลาดน้อยแล้วบ่มีผู้ลงบ่มีผู้ซื้อลูกเอ้ย ป้าให้ใบบักใหญ่บ่ลูกให้ใบน้อยนะ
ฮะ
ให้ใบน้อยนะ
ไม่บักใหญ่
ใบใหญ่
ใบใหญ่แล้วเงินบ่มีลูก
เอาหน่อไม้ดิหน่อไม้
ค่าหน่อไม้นี่เด้
ทำไมนั่นแหละลูก
ทำไมกับเช้า
เช้า
นี่
เอา
เขียดเจ้ากับเช้า
25
25
ห้า
45
ยังอีก
เออ
บ่เป็นหยังเอา
5,000
แถมเลยก็ได้แล้วว่าเออขอบใจขอบใจโอ้ย
เฮาก็ ให้ แถมนั่นแหละให้อีหล่านะ 5,000เด้อ
จ้าถูกเลย
บ่ทอนก็ได้เนาะ
สะท้อนน่ะ30
ให้ขึ้นนะลูก
โดย
เออให้นางน้อยหัน 5,000เพิ่นให้ชื่อ
อัน
เออขอบใจขอบใจลูก
แถม
โดย
เอ้ย
เอาอีหล่าเอาเงินนี่เอาบ่เงินไปซื้อขนม
เอาได้ลูก
เอาบ่บ่เงินก็จะ
เอาครบแล้วครบแล้ว
เสียขนมให้รถเนาะ ฮะ ไอ้ล่ะขนมนี่
ขอบใจเด้อล่ะเอ้ย
อ่ะ
ขอบใจเด้อ
นมมือกัน
เออ
จะซื้อหยัง
เชงนางเชง
ฮะ
ว่าอะไรลูก
ซื้อเซ็งอายุจักปีได้
ชื่อมาจะบวช
ฮะเจ้าอายุจักปีได้ล่ะ
หกละ 6 ปี
6 ปี เข้าโรงเรียนแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยังบ่ทันได้เข้าบ่สหายลูก
ตอบมาได้เลยตอบมาได้เลย
โอ้
ตอบมาได้เลย
จะคือบ่เข้าโรงเรียนนะอีหล่ะ
เอ้ยเข้าอยู่ดอกปีชิมานี่แหละปี
ปีชิมาเนี่ยแหละลูกเอ้ยให้เขาแล้ว
เอาละบ่าวสิเอาเงินกับขนมมาให้เจ้าเด้อ
เออนบแล้วลูกนบก้อนลูกนบก้อนแสง
เอออันนี้เออ
นมมือสิ
เออ
เอา
ขอบใจขอบใจ
โดย
ให้ร่ำให้รวยลูกเอ้ย
<laughs> ไปจ้าพี่น้องในวันนี้เฮากะ
เออให้ไปเยดีลูกเอ้ยเออ
โดยขายเบิดไว้เด้อแม่เด้อ
เออให้โชคให้มานลูกเอ้ยให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดย สิพาเอาเขียดไปปล่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เนื่องในวันเกิด บ่แม่นวันเกิดมื้อนี้ดอกพี่น้องแต่ว่าวันที่1ที่ผ่านมาแหละ ทางแม่ทุ่มบุญภูเนาะเพิ่นให้บ่เตียงซื้อเห็นสัตว์หยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยซื้อไปปล่อยเลยพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ได้มาเห็นเขียดก็ได้สิเอาไปปล่อยให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเขียดก็บ่ฮู้ว่าจักโตพี่น้องเอ้ยหลาย 40-50 โตพุ่นจักเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปปล่อยน้ำกัน โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ บ่เตียง เอามาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขียดก็เพิ่นต้องอยู่น้ำไร่น้ำนาเนาะพี่น้องเนาะ เสียปล่อยไปปล่อยอยู่ป่าคือหนูก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิปล่อยนี่แหละเนาะทรงสิแบบว่าเป็นตาลึกลับแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่น
เพิ่นหมุนไปเลยติ
เพราะเพิ่นลี้นำมื้อนี้นะทรงสิรอดแน่เนาะ เพราะว่าไปปล่อยใกล้ๆในเมืองใดก็ย้านเพิ่นบ่รอดพี่น้องเอ้ย มาปล่อยลงน้ำนี่เนี่ยเดี๋ยวให้เพิ่นไปหา ไปเองเนาะฮะ นี่บ่
มันน้ำร้อนว่า
เอาลง
เพิ่นถึงหักขาเด้
ลงพี่เนาะ ไป นี่มาปล่อยในถ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ปล่อยลงในหูนี่เด้อ ในท่อนี่เนาะ โอเค โอ๊ย เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย
ร้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะบ่เป็นหยังเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะจำนวนหลายอยู่เด้เห็นอยู่บ่บ่ยาว
เห็น
นี่เนาะ โอ้ หลายแฮงพี่น้องโอ้ไปนำเด้ อันนี้ก็พี่น้องเอ้ยเพิ่น ทางพ่อทอมเพิ่นเนาะเพิ่นให้บอกว่าถ้าเวลาเอาสัตว์ไปปล่อยเนี่ยพี่น้องให้บอกเพิ่นแน่เนาะ ว่าอันน่ะแม่ทุมบุญภู เนาะ เพิ่นเนื่องในวันเกิดของเพิ่นพี่น้องแต่ว่าผ่านมาแล้วแหละเพิ่นให้เฮ็ดย้อนหลังเนาะซื้อชีวิตเพิ่นไว้นี่พี่น้องเอ้ย ก็จะเพิ่นสิฮู้เรื่องหรือบ่ฮู้เรื่องก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ก็บ่เตียงก็สิบอกเพิ่นเนาะว่าแม่ทุมบุญภูเด้อซื้อชีวิตเจ้าไว้เนาะทั้งหลายนี่ก็พี่น้องเอ้ยนี่ ประมาณ20 30ชีวิตได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ถือว่า บ่เตียงก็สิได้ปล่อยพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นไปเนาะพุ่นแหละ ฝั่งพุ่นก็มันก็สิเป็นป่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นข้ามไปก็ ให้เพิ่นไปอยู่ในป่าในเขาพุ่นแหละเนาะ เอาไปดีเด้อบัดนี้เด้อ
จับไปผูกเลยติ
อย่าให้เพิ่นไปจับไปผูกอีกได้ เนาะถือว่าถ้าเจ้ารอดชีวิตมาในมื้อนี้ก็ เป็นพ่อแม่เพิ่นแท้ๆเนาะแม่ทุมบุญภูเพิ่นอยู่ทาง USA เพิ่นแหละ เพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อชีวิตเจ้านี่แหละ ให้ปล่อยเนาะไปสู่ธรรมชาติ อีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะไปเด้อบัดนี้ ให้พ้นจากมือของมนุษย์เนาะ หวังว่าสิบ่มีไผมาจับเพิ่นไปกินพี่น้องเอ้ย อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นกะพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณอันน่ะ ทางเมทุ่มบุญภูเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนื่องในวันเกิดหรือว่าย้อนหลังแหละขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ เจ้าให้ลูกให้หลานมาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากมาให้ จำนวน1 ล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อสัตว์ปล่อยแต่ว่าบ่เตียงกันยังสิบ่ได้ปล่อยซำนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ซอยอันน่ะคนพิการแน่บ่เตียงก็ได้ซอยมาบ้างแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อข้าวซื้อน้ำให้คนพิการแน่แล้วก็ปล่อยสัตว์นำแน่เดี๋ยวบ่เตียงก็สิผ่านไปทางตลาดดงบ่เตียงก็สิซื้อพวกงูพวกกระรอกกระแตคือเก่าหั่นแหละเนาะ ไว้ ปล่อยชีวิตเพิ่นจักสิได้ปล่อยจักชีวิตก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงก็สิเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียง ขอตัวไปก่อนวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ไว้เดี๋ยวเด้อบ่ยังแป๊บหนึง <laughs> มันลมขี้ตมพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เตรียมแล้วบ่บ่ยาว
บ่ยาวบ่
คาดไถให้หน่อย
โอ้ยบ่ยาวบ่มี
มีรถไถบ่
บ่มีอันผู้นำพาเฮ็ดนามื้อนี้
อ๋อ เฮ็ดได้ฉันจะได้กินข้าวบัดนี้
ก็ กินน้ำบ่เตียงนั่นแหละ
เอาสร้างว่าแท้บ่เตียงก็บ่ได้เฮ็ดนา
<laughs> น้ำมันก็แพงครับเนาะ
แม่นน้ำมันก็แพงพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ
น้ำมันแพงทางเอื้อยบ่ยาว ก็เลยผู้ที่เพิ่นเฮ็ดให้นาน่ะบ่ได้อยู่ปีนี้ ไปหาเงิน
โดยโดย
เพราะว่าบ่มีเงิน เติมน้ำมันเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละเนาะ
โดย นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตก2-3 มื้อที่ผ่านมานี่พายุเข้าเนาะน้ำเต็มไร่เต็มคันพี่น้องในบ้านเฮากะป๊อถือว่า ถ้าสิหว่านกล้าก็ยังได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็ทันได้ฮอดเรือนฮอดยามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็สักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ไปมายาวเฮาก็สิขอตัวเดินทางไปต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอีกรอบหนึงพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเบาเตียงและก็ทีมงานโดยตลอดมาขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมานอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาสำใดก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเวียกเนาะบ่เตียงก็ซื้อเขียดมาปล่อยแล้วก็สิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยยังมีหลายเวียกหลายงานอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปแล้วพี่น้องเนาะบ๊ายบายเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย